สวัสดีนะครับ ทุกๆคนที่ติดตาม Bas Thatchakorn อยู่นะครับในช่อง YouTube วันนี้เรามีโอกาสกลับมานะครับทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งนะฮะ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู เวทีตำนานของ นางงามสงกรานต์ เนาะ ซึ่ง เวทีเนี้ยเขาจะแปลกและแตกต่างกับที่อื่นคือ จะประกวดกันตอนเช้า เช้าเจ็ดโมงนางงามทุกคนต้องไปรวมตัวเพื่อตักบาตรทำบุญตักบาตรตอนนี้ก็ ตีสามนางงามของเรากำลัง อาบน้ำเตรียมที่จะมาแต่งหน้าทำผม เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่าวันนี้ เราจะแต่งหน้าทำผมลุกยังไงตีโจทย์ของงานยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ลงสกินแคร์ก่อนครับ วันนี้ใช้ตัว Pure Shot ของยิปแสง ต่อไปก็ปรับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ปรับสภาพผิวก่อนลงรองพื้นครับ ใช้ base ของ Chanel เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็เป็น งานงานไม่ใช่งานกลางวันด้วยงานเช้า เช้ามากนะครับ เราก็ ถ้างานเช้าบัสคงแต่งให้อยู่ในโทนแบบเหลืองๆหน้าเหลืองๆหน่อยเพราะว่า กลัวว่าถ้าชมพูแล้วมันจะเทา ใช้คอนซีลเลอร์น้ำลง โอ้ย กบรอยสิวก่อน จะประมาณสีเหลืองประมาณนี้ครับ ใช้นาสีอะไรวะ สีเนี่ย <laughs> สีอะไร ผสมให้ได้สีประมาณนี้ครับ วันนี้จะไม่ขาวมาก เหมือนงานกลางคืนเนาะ ก็จะประมาณเหลืองๆ เหมือนเจ้าสาวเช้าครับ พอลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยเราใช้ตัวนี้ครับ วันนี้ใช้ตัวนี้ เชดดิ้งหน้าครับ รองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยวันนี้เราใช้แป้ง ตัวนี้ครับทรี ก็จะต่างจากนางงามตอนกลางคืนที่เราใช้ตัว Cover Mark สีขาวอมชมพู แต่ตัวนี้เราใช้แบบเป็น translucent นะฮะ เราก็ใช้พู่กันตัวนี้เคลียร์แป้งหน่อยครับ คิ้วเรายังใช้ทรีตัวเดิมนะครับ สีนี้มาเคลียร์ก่อน งั้นใช้สีเข้มของอันนี้นะครับ เขียนโครงคิ้วก่อน ช่างทำผมมา <laughs> สีเราใช้ สามตัวนี้ครับ
อืมก็ขยันขยันขยันทำคลิปเนาะ
เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อนครับ แต่งหน้าเสร็จแล้วทำผมจ้า
งานนางงามวันนี้ประกวดไม่หิวอาจารย์ ไม่หิวข้าวฮะหิวข้าวไม่ได้ฮะ จะเกิดการฟัน
เตรียมเตรียมเตรียม
มองไม่ดีเป็นเป็นเรื่องเลย
เตรียม ผู้รองบาทพระการุณ
ครับผมและต่อไปนะเราจะให้นางงามทุกท่านนะครับผมเดินโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้เซตที่สองพักด้านล่างเวทีก่อนนะครับ
ยี่สิบแปด หมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่สิบเก้า และหมายเลข แรกนะครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ยหมายเลขยี่สิบหกครับ
ขอให้ภูมิใจเลยนะครับว่าคุณคือสาวงามหนึ่งเดียว เป็นเทพีสงกรานต์หนึ่งเดียวในประเทศไทยในปีนี้ครับ อันนี้ต้องขอความร่วมมือจากแขกผู้มีเกียรตินะครับ รวมถึงพี่เลี้ยงนางงาม สื่อมวลชนนะครับผมและท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับสำหรับรูปนะครับผม
ครับจบไปแล้วนะครับกับการประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์นะครับ วันนี้บ้านของเราน้องชิงหลิวหมายเลข ยี่สิบหก ได้รับรางวัลแต่งกายงาม ซึ่งสงกรานต์ปีนี้ครับก็เป็นปีที่ มีการประกวดจัดน้อยน้อยที่มากเลยครับ อาจจะเป็นที่นี่ที่เดียวเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นสถานการณ์โควิดที่เรารู้กันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ Bas Thatchakorn ครับในช่อง YouTube และช่องทางต่างๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ